สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ที่นี่เป็นสาขาใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตสินค้านะครับหน้าร้านนะครับ มีรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ในคลิปของวันที่ 14 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนะครับ 2567 นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับรถไถเราตั้งแต่คันละ 5,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ5,000 ถึง 40,000 บาท รวมทั้งรถไถรถเกี่ยวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถทุกคันนะครับของร้านของเรานะครับ เราขายเป็นเงินสดนะครับ เน้นย้ำนะครับ ขายเป็นเงินสด และสามารถผ่อนผ่านธกสได้นะครับ ผ่อนผ่านธกสได้นะครับ ลูกค้าจะต้องเป็นลูกค้านะครับของธกสนะครับ ซึ่งมี กลุ่มมีสมาชิกนะครับในธกสอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่มีสมุดบัญชีนะครับ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของนะครับบัญชีนะครับคนละอย่างกันนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถกับเราก็เงื่อนไข 2 เงื่อนไขครับ เงินสดกับธกสเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 2 เบอร์โทรหลักที่ 0918611191 นะครับ อีก 1 เบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นนะครับ จากรถเกี่ยวก่อนนะครับ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า นะครับเหลืออยู่ 3 คันครับตอนนี้นะครับ ใครสนใจรีบเลย ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า DC 70G นะครับ ตัวนี้รถจดปี 2558 นะครับ สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ ปากเดิมๆนะครับ ปากเดิมๆคอเดิมๆนะครับ ไม่ผุนะครับ เสาคอไม่หักไม่แตก นะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วนะครับ mark ยังอยู่ครบนะครับ mark QC ต่างๆยังอยู่ครบเดิมๆนะครับ คันนี้ จาก 369 เนาะราคา 369 คันนี้ผมปรับลดให้ 20,000 นะครับ ให้ 20,000 บาท คันนี้เหลือ 349,000 บาทครับ 349,000 บาท รถ 2,600 ชั่วโมงนะครับ รถจดทะเบียนปี 58 มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบ นะครับ หรือว่าพี่น้องทางลาวนะครับ ติดตามอยู่อยากได้รถไปใช้งานนะครับ โทรมาคุยกันนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ค่าข้ามค่าภาษีแยกตั้งหากนะครับ ราคานี้คือจบในไทยนะครับ จัดส่งฟรี 300 กม.นะครับ หรือว่าจะเอาข้ามเองก็ได้นะครับ ก็เสียราคาในไทยนะครับ มาคันที่ 2 ครับ คันนี้ 349,000 บาท ปรับลดราคาให้อีก 19,000 บาท เหลือ 330,000 บาทถ้วนตามสภาพ นะครับ รถใช้งานได้ปกติครับ แท็กใหม่ๆนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา แท็กใหม่ทั้งสองข้าง รถเดิมเฟรมเดิมนะครับ ปากเป็นเลสแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ 2,800 ชั่วโมงครับ เหลือราคา 330,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถสตาร์ทติดปกติคอปากคอเกี่ยวนะครับ ขึ้นตู้ได้ปกตินะครับ ใครสนใจนะครับ รีบเลยราคานี้นะครับ ผมลดราคาลงให้นะครับ เหลือ 330,000 330,000 บาทถ้วนนะครับ 330,000 บาทถ้วนนะครับคันนี้นะ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ เป็นรถเกี่ยว คูโบต้า DC 105X นะครับ ปากกว้าง 2 เมตรกว่าเลย นะครับ มีระบบ auto roll นะครับ ก็คือปรับสมดุลอัตโนมัตินะครับ แท็ก สวยนะครับ ตีนตะขาบมีรอยเปลี่ยนซีลมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ 2,000 กว่าชั่วโมงครับ จากราคา 550,000 บาท คันนี้ ลดราคาไปอีก 30,000 เหลือ 520,000 บาทถ้วนนะครับ รถจดทะเบียนปี 2561 นะครับขวัญใจรถเกี่ยว ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับ 105 ก็ ลูกค้าอำเภอกระนวนนะครับ รอ อนุมัตินะครับ ก็จบไปสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 คันให้ได้เลือกนะครับ ก็รถไถกันบ้างนะครับ แจ้งข่าววันนี้จะมีรถ L3408 เข้ามา 2 คันนะครับ มีเล่มทะเบียนทั้ง 2 คันนะครับ แล้วก็จะมี Kubota MU 5702 มา 1 คัน รถคีบ 50 มาอีก 1 คันนะครับ รถคีบเราจะมีในสต็อกทั้งหมด 2 คันนะครับ มี 47 SP และคันหนึ่งแล้วก็จะมี 50 อีก 1 คันนะครับไปเดี๋ยวพา ชมนะครับ พาชมรถไถรถเล็กๆก่อนนะครับ เอาแถวหน้าก่อน รถไถเราคลิปที่แล้วราคาเริ่มต้น 99,000 ดูว่าจะลดอีกได้เท่าไหร่นะครับ มาคันนี้ครับ B2140 นะครับ ตัวรถโครงกันอ้อยครับจาก 165,000 บาท จาก 165,000 บาทนะครับ คันนี้ ลดเหลือ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาท 21 แรงม้า 413 ชั่วโมงการทำงานนะครับ รถสวยเดิมน็อตไม่ขยับครับ เดิมทุกจุดนะครับ เดิมทุกจุดนะ ตัวนี้นะครับ ตัวรถและโครงกันอ้อยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ให้นะครับ ได้แค่โครงกันอ้อยกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ผมให้แบตเตอรี่ใหม่1ลูกนะครับ ราคาจาก 165,000 นะครับ ลดเหลือ 155,000 บาทนะครับ คูโบต้า L4508 DI นะครับ ตัวนี้ตัว DI ธรรมดาสภาพยาง 90% นะครับ จาก 279,000 บาทนะครับนะคันนี้นะครับ วันนี้ปรับลดราคาลงนะครับ ในคลิปนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เหลือ 255,000 บาทครับ 255,000 บาท จัดส่งฟรี 300 กม.ครับ เครื่องดีเกียร์ดีของเหลว ทำเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งระบบแล้วเรียบร้อยนะครับ เก็บงานทำสีสวยๆเลยครับ 5,117 ชั่วโมงการทำงานครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2553 นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อม นะครับ ถัดมาครับ อิเซกิ NT 554นะครับ54แรงม้านะครับตัวนี้เป็น4สูบ นะครับผมชอบรุ่นนี้นะครับเพราะว่า คันเกียร์ไม่มีอยู่ตรงกลางนะครับเกียร์เป็นเกียร์ shuttle นะครับ500กว่าชั่วโมงด้วยนะครับตัวนี้559 58ชั่วโมงนะครับ1 2 3 4ตรงนี้ครับ control ใบมีดนู่นอยู่ข้างบนครับ แบบเขาเรียกว่า control แบบนิ้วกระดิกนะครับ control แบบนิ้วกระดิก8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นรถทางภาคใต้นะครับรถใช้งานเพียง2ปีรถสภาพใหม่มากๆนะครับ คันนี้จาก 389,000 เอาไป 380,000 บาทถ้วนนะครับตัวนี้ 380,000 บาทถ้วน สวยๆเลยครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับครบนะครับสำหรับเล่มทะเบียน นะครับตัวนี้54แรงม้าครับอีกหนึ่งคันครับ สำหรับอิเซกิที่นิยมใช้นะครับตัวนี้52แรงม้านะครับ NT 542 Turbo นะครับเป็นรถไถ ค่ายเดียวนะครับที่ติดตั้งเทอร์โบมาพร้อมจากโรงงาน นะครับแล้วก็เป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับสำหรับอิเซกินะครับใครได้ไปนี่ ผมถือว่าสภาพได้เหมือนรถใหม่นะครับ ได้เหมือนรถใหม่นะครับซื้อใหม่ 800,000 กว่าบาท นะครับออกมือสองก็ ซื้อใหม่เกือบ 800,000 เนาะ ออกมือสองคันนี้ คลิปที่แล้ว 349,000 เนาะ คลิปนี้เอาไป 335,000 บาท นะครับเอาไปเลยครับราคานี้ เดิมๆครับ พร้อมส่งได้เลยล้างขัดสีพร้อมส่งได้เลยครับรถสภาพเดิมๆนะครับไม่มีจุดรั่วจุดซึม552ชั่วโมงการทำงานครับสำหรับอิเซกิ42แรงม้าเทอร์โบ ถัดมาครับชมกันต่อนะครับ L4708 SP 4สูบนะครับเครื่องยนต์ Direct รุ่นนิยมใช้นะครับลอง50นะครับสำหรับใครที่ <coughs> งบไม่ถึง50เงินไม่เยอะนะครับอยากได้กำลังแรงม้าอยากได้ CC นะครับเป็นรถที่นิยมใช้มากๆนะครับสำหรับคูโบต้านะครับรุ่นนี้47แรงม้าบิ้วใหม่สติกเกอร์ของเหลวเปลี่ยนใหม่นะครับเช็คร้อยนะครับแต่สภาพยาง 90% นะครับคันนี้เอาไปจากคลิปที่แล้ว 419,000 นะครับ วันนี้เอาไปในราคา 400,000 บาทถ้วนนะครับ 400,000 บาทถ้วนนะครับคันนี้ คูโบต้า KRT 140 PTO ครับ อุปกรณ์ได้ครบนะไม่ได้แต่โรตารี่นะครับจะได้ใบดานหน้า ได้หาง3ได้ล้อเหล็ก ได้กระบะอเนกประสงค์นะครับที่นั่งอเนกประสงค์ สตาร์ทแบตได้ปกติไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ คลิปที่แล้ว 99,000 นะครับ อันนี้เอาไปเหลือ 95,000 บาทนะครับเหลือ 95,000 บาท รถไถ รถตัก FM World ครับ WD 454K รถใหม่มือหนึ่งครับ ราคาเปิดขาย ตอนแรกๆนะครับ 2 ปีที่แล้วที่ผมเอามาเนี่ยผมสั่งติดตั้งชุดตักของช่างหนึ่งนะครับ ราคา120,000นะครับ ผมตัดสดมานะครับ รถคันนี้ ผมขายในราคา 400,000 บาท ได้ทั้งตักได้ทั้งตัวรถได้ทั้งถังถ่วงนะครับ รถใหม่มือหนึ่ง นะครับ รถใช้งานแบบไม่ได้ใช้งานเลย รถมีแต่จอดโชว์รอลูกค้ามาซื้อเนี่ยนะครับ ดูชั่วโมงเขาครับ ปึ๊บ ใหม่ดิจิตอลด้วยนะครับ9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงการทำงาน นะครับ เดินหน้าไปเดินหน้ามาถอยหลังไปถอยหลังมาอยู่เนี่ยแหละครับ9 ชั่วโมงการทำงานนะครับ รถค่ายมังกรแดง อ่ะขอแทรกรถกระบะนะครับมี2 คัน ตัวนี้วีโก้เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ปี 05 นะครับขับสวยๆขับเท่ๆนะครับโอนเล่มทะเบียนเป็นชื่อบริษัทและเรียบร้อยภาษีไม่ขาดนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ผู้หญิงขับได้นะเกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยผมก็ขับไปรับลูกไปโรงเรียนทุกวันนะครับ รับลูกกลับจากโรงเรียนทุกวันครับคันนี้ มีแอบซิ่งมานิดนึงนะครับลงล้อให้เรียบร้อยนะครับทะเบียนนี้5834นะครับ ใครได้รถไปใช้งานนะครับรถมีแอร์เย็นฉ่ำนะครับนั่งสบายๆ เอาไป 220,000นะครับ เครื่องอัดฟางจาก 201,000นะครับเหลือ 170,000 มารถคีบคูโบต้า L4708 SP ครับ ตัวนี้รถ จัดการเก็บงานต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คสภาพทำสีให้นะครับพร้อมคีบนะครับของคูโบต้านะครับ แล้วก็จะมีถังถ่วง ท้ายสวยมากๆครับท้ายไม่เคยแกะเลย นะครับยางประมาณ 80% เครื่อง Mark QC ครับอยู่ครบ 1,000 กับ 64 ชั่วโมงการทำงานครับ คันนี้รวมเช็คสภาพนะครับ รวมเช็ครวมทำสี เอาไปในราคา 369,000 บาทครับ 369,000 บาทนะครับราคานี้คุ้มมาก นะครับ ชมกันต่อครับ รถกระบะ Isuzu Highlander ปี 2017 นะครับตัวสูง นะครับขับ 2 เครื่อง 2,500 เทอร์โบ VGS ครับ ภายในสวย นี่ รถใช้งานในร้านครับซื้อมาขายไป โอนเป็นชื่อบริษัทเรียบร้อยนะครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับ คันนี้เอาไป 330,000 บาทรถปีใหม่นะครับ 330,000 บาท กระบะมี2คันนะครับรถกระบะเรามี2คัน ใครอยากได้รถกระบะไว้ใช้งานไม่ใช่แค่รถไถนะครับก็สามารถมาดูกันได้ นะครับเดี๋ยวผมทำคลิป แยกไว้ให้นะครับสำหรับ FC ที่ติดตาม ชมกันต่อครับ B2420 ครับ24แรงม้าครับ3สูบไดเรกนะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอย คลิปที่แล้ว169,000ไม่ได้ขาย 160,000ไม่ได้ขาย เอาไปในราคาเท่ากับ B21 เลย ราคาแบบ ตาเหลือก 155,000 บาทลดอีก นะครับ รถระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับใครที่ติดตามคลิปผมดูคลิปผมประจำนะครับผมจะเอารถออกมารีวิวให้ชมตลอดนะครับ 1,409 ชั่วโมงไมล์แท้ขึ้นปกติ 9 เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังพวกคอนโซลยังครบนะครับ ใครที่อยากหุ้มเบาะใหม่อยากทำของเหลวนะครับอยากเช็คลูกหมากอยากเช็คก็มาโทรมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับแต่ราคานี้คือตามสภาพรถใช้งานได้ปกติได้ด้านหน้าได้หาง3นะครับอุปกรณ์ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับชัดเจนเนาะ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาท นะครับ 155,000 บาท ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะครับส่วน21แรงจะเป็นพวงมาลัย power จะต่างกันนะครับที่ระบบพวงมาลัยนะครับฐานความกว้างของล้อขนาด1เมตร L3208 SP ตัวนี้ปี57นี่ราคาเขาติดไว้คาน 275,000 บาท คันนี้ลดอีกเหลือ 270,000นะครับ รถเดิมสีสวยสภาพเดิมๆดูคันล่างครับ มา หัวน็อตไม่ขยับ คลัตช์ไม่ตัดฝาเกียร์ไม่เคยเปิดนะครับ ใช้งาน 1,367 ชั่วโมงการทำงาน นะครับมาพร้อมกับผาน DH225C ท้ายสวยมาก คันนี้ เอาไปในราคา 270,000 บาท 32 แรงม้านะครับเครื่องยนต์3สูบครับ32 36เทียบกันก็เท่าๆกันนะครับไล่ๆกันเลยนะครับทำไร่ได้ลงนาได้นะครับเป็นรถไถที่ หลายๆท่านเอาไปใช้งานในภาคเกษตรครัวเรือนของตัวเองนะครับใช้งานไม่เยอะนะครับใช้งาน เบาๆที่นาไม่เยอะนะครับใช้พวก32พวก36นะครับ อันนี้เป็น32รุ่นใหม่นะครับ3218ตัว DT ลองใหม่นะครับลองใหม่ เขาเรียกรถปี61ใช้งาน 2,000 กับ 10 ชั่วโมงแต่รถเดิมมาก รถไม่ว่าจะชั่วโมงน้อยชั่วโมงมากครับแต่ว่าถ้าเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับก็ คนที่ได้ไปเป็นมือสองก็ใช้งานกันอีกยาวๆหรือว่า คนที่เอาไปใช้ต่อก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆเหมือนกัน นะครับรถคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมรีวิวแล้วเรียบร้อย นะครับราคาลงขายไว้ 279,000 บาท ผมให้ในราคา 270,000 บาทถ้วนนะครับ 2,000 กับ 11 ชั่วโมงการทำงาน มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ท้ายสวยครับ ท้ายสวย หูบูทหูสลักต่างๆนะครับ ดูครับ ชิดๆเลยครับ ชิดๆเลยครับ 270,000 บาทถ้วนครับ คันนี้ L3218 DT นะครับ 32 แรงม้า ตัวนี้ปี 61 นะครับ ตัวนี้ปี 57 เป็นรถ รุ่นเดียวกัน 32 แรงม้าเหมือนกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ต่างๆ เหมือนกัน เปลี่ยนกันแค่บอดี้แค่เท่านั้น นะครับ มา 36 ค่ะ 36 แรง มีทั้งหมด เดี๋ยววันนี้มาอีก 1 คัน จะเป็นทั้งหมด 5 คันนะครับ จะเป็นทั้งหมด 5 คัน มีเช็คร้อยก็จะมีทั้งหมด 3 คันนะครับ ลูกค้าสามารถมาเลือกแล้วก็สามารถพร้อมส่งได้เลย นะครับ อันนี้เป็น 36 แรงนะครับ 3 สูบ Direct Injection ครับ ยางใหม่ 4 เส้น ตัวนี้มาพร้อมกับท่อลั่นทุ่ง สวยๆ เช็คร้อยครับ มูลค่าการเก็บงานเนี่ยไม่น้อยกว่าต้องมี 60,000 ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลว แผ่นหลังคานะครับ ภายในภายนอกครับทำใหม่ นะครับ พวกบูทเกียร์ชิดๆแน่นๆครับเนี่ยพวกหัวเกียร์พวกนี้ครับ control เปลี่ยนใหม่แน่นๆนะครับ ใช้งาน 1,621 ชั่วโมงนะครับ ท้ายเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ หูเนี่ยจากที่มันสึกๆนะครับ ทีมช่างเราเปลี่ยนใหม่ให้หมด ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายไฟหน้านะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับ สั่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้นะครับขายในราคาโปรโมชั่นแบบ จาก 300,000 เนาะตอนนี้เหลือ 285,000 บาท ได้ด้านหน้าได้หางพวนครับลดราคาไปเลย พวกรถเช็คร้อยผมขายในราคาเดียวกันนะครับ 285,000 บาท อยู่ในสาขาในมีอีกหนึ่งคันนะครับรถ 36 แรงเนี่ยถ้าใครอยากมาเลือกนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ เพราะว่างบในงบหลัก 2 กลางๆ หา 2 ปลายๆเนี่ย ลูกค้าก็จะมาจับจองเป็นรุ่นนี้กันเยอะนะครับ เพราะว่า 36 มันก็เหมือนกับ 40 นะครับ ต่างกันแค่เกียร์ เดินหน้าถอยหลังที่มันอยู่ข้างข้างตัวกับข้างพวงมาลัยแค่เท่านั้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดอะไหล่ตัวเดียวกัน อ่ะหรือว่าใครมีงบน้อยครับ คันนี้ไม่มีหางนะครับ ผมให้ราคาที่ 240,000ยางสวย4เส้นสีเดิมนะครับ รถไม่มีจุดรั่วจุดซึม นะครับ เช็คจุดรั่วจุดซึมให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกระจังหน้าให้ คันนี้ 240,000คันนี้ได้ด้านหน้าได้หาง คันนี้ก็ 240,000นะครับ แต่คันนี้จะได้หางพ่วงมาด้วย รถปี 54 ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ 265,000 บาทครับ ยันม่า39 แรงม้า ตัวพรีเมียมล้อทอง คันนี้ผมรวมเก็บสภาพ ทำสีให้นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เก็บพวกบูทพวกสลักที่มันรวมๆให้นะครับ รวมทำสีเข้าบ้านหล่อๆ ตัวนี้ 265 นะครับ ตัวนี้ 36 แรงเช็คร้อยนะครับ ตัวนี้จะได้หน้ากากได้ท่อซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็บวกเพิ่มมาอีก 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 390,000เอ้ย 290,000ครับ 290,000 บาท เนี่ย36มีหลายคันนะครับ ให้เลือกนะครับ รถที่ร้านเราขายนะครับ เราขายเน้นเป็นรถที่เราไปใช้งานนะครับ ในครัวเรือนของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ขายรถรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ พี่น้องบางทีเข้าใจพี่น้องทางฝั่งลาวอยากได้ M95 กันเยอะนะครับ ถ้าเข้ามานะครับ หลายๆร้านคงไม่เหลืออยู่ให้รีวิวนะครับ เพราะว่าพ่อค้าฝั่งนู้นก็จะมาคว้าไปซะส่วนใหญ่นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ยันมา49 แรงม้านะครับ EF 49 4T นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนะครับ Direct Injection ครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งประกับประคองคันหน้ามานะครับ กระจกนาซาชุดแต่งมาเต็ม 3,500 ชั่วโมง เครื่องดีเกียร์ดีมากๆนะครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้เอาไปในราคา 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาท <coughs> ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ได้หางพวนนะครับ รถสวยมากนะครับ เจ้าของแต่งมาดีสวยครับ ดูแลสะอาดสะอ้านครับ เจ้าของมีรถหลายคันครับ ก็เลยปล่อยออกนะครับ ไปทำงานนะครับ ที่อื่นก็ปล่อยออกให้เรามาซื้อไปนะครับคันนี้เอาไปในราคานี้นะครับคูโบต้า L4508 DI Special ครับ เช็คร้อย สภาพยางหน้าใหม่ 1 คู่ยางหลัง 80% นะครับ คันนี้เอาไปใบมีดใหม่นะครับ ของเหลวใหม่ คันนี้เอาไป 269,000 บาทครับ ตัวนี้ 269,000 บาทนะ พอมาพอดี เผื่อไม่ชัด 269,000 บาทนะครับ คันนี้นะ CDI มี 2 คันนะครับ 45 แรงมี 2 คัน LC018 SP ครับ ตัวนี้เอาไป 399,000 บาทครับ เดิมๆรวมทำสีนะครับ รวมเช็ค เก็บจุดรั่วซึมให้ลูกหมาก รวมเช็คแน่นเช็คหลวมให้นะครับ รถปี 64 นะครับ ใช้งาน 1,800 ชั่วโมง ตัวนี้ L5018 ตัว DT ครับ เก็บสีใหม่นะครับ ฝาเฟรมบอดี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เบิกใหม่ ตัวนี้ทำเป็นโฉม SP นะครับ ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทครับ จัดโปรอยู่แล้วนะครับ 460,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ มาอีกหนึ่งคันครับ L5018 SP ปี 2565 ยางสวย 4 เส้นรถเดิมแห้งๆเลยครับ เดิมแห้งๆเลยนะครับ 1,700 ชั่วโมง ใบผานมีบินเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ 2 ใบนะครับ เปลี่ยนไปคัดท้ายให้ด้วยนะครับ ท้ายไม่เคยแกะ SP แท้นะครับ คันนี้จาก 529,000 เอาไป 490,000 ถ้วนๆนะครับ 490,000ถ้วนๆนะครับ คันนี้นะคูโบต้า MU 4902B รถปี 2564 ยางสวยทั้ง 4 เส้นครับ เดี๋ยวจบจากรีวิวนี้ช่วงเย็นๆ ผมจะเอาคันนี้ไป รีวิวทดสอบระบบนะครับ ให้กับพี่น้อง FC ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ด้านหน้าได้หาง3นะครับเผื่อพี่น้องทางฝั่งลาวแกอยากได้นะครับ พอดี รุ่นนี้ก็ไปฝั่งลาวเยอะเพราะว่า รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์เท่ากับ 50 แต่ว่าได้ใบมีด มาถึง 2 เมตร ได้หางเป็นหาง3นะครับ มี draft control ครับ หางพวกนี้ใช้ใบ 26 ได้นะครับ ใช้งาน 1,600 ชั่วโมง คันนี้เอาไป 490,000 นะครับ 490,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ M5000 ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ไปจังหวัดลำปางก็รอลูกค้านัดคิวส่งมอบนะครับ อีกครั้งหนึ่ง บ้านผมฮอเยอะครับ เฮลิคอปเตอร์เยอะนะครับถ้ามาทีนึงก็ต้องอย่าเพิ่งพูดครับ ให้เขาไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงจะไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็นคูโบต้า M5000 SU ครับ จาก 299,000 นะครับ เหลือ 279,000 บาทนะครับ รวมเช็คนะครับ ปูแผ่นใบมีดให้ใหม่นะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีนะครับ รถไม่มีรั่วไม่มีซึม รถสวย สภาพถือว่าเยี่ยมเลยนะครับคันนี้ ไมล์ชั่วโมง 5,689 ชั่วโมงครับ แต่เครื่องดีเกียร์ดีนะ พวกคลัตช์ต่างๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ว่าถ้าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีเนี่ย คนที่ได้ไปต่อ นะครับ ก็ถือว่าโชคดีของเขาครับ รถ ไม่โทรมนะครับ ถึงชั่วโมงเยอะแต่เขาก็ดูแลรักษาของเขาครับ อันนี้ก็เหลือ 279,000 บาทเนาะ อันนี้เนาะ M5000 นะครับ รถขุด รถแมคโครเล็ก3 ตัน ตัวนี้ 250,000นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินชมด้านหลังอู่มีรถอะไรที่พอขายได้บ้างเนาะ อ่ะก่อนไปอู่ก็ พาชมครับร้านอะไหล่ของเรานะครับ ใครที่อยากได้อะไหล่รถไถนะครับ หรือว่าพวกสีรถไถนะครับ ไปพ่นนะครับ น้ำมันไฮดรอลิก นะครับ สามารถสั่งกับเราได้นะครับ จัดส่งให้เคอรี่วันเดียวถึงนะครับ ทุกวันนี้นะครับ อยากได้อะไหล่ชิ้นไหนนะครับสำหรับรถไถนะครับ รุ่นนิยมใช้ 364750 เรามีครบเกือบทุกรายการเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ขายในราคา 330,000 บาทนะครับ ของสยามสโตล่า นะครับ พวกแผ่นหลังคาหน้ากากนะครับ มีครบนะครับ แผ่นผานนะครับ ตัวนี้มีครบหมดเลยนะครับ ทีมอะไหล่เราพร้อมนะครับ จัดส่งให้นะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ช่างเราไม่ได้หยุดนะครับ แต่ว่าช่างเราก็ไป ย้ายเหล็กนะครับ จากอู่เดิมที่อยู่ร้านในมานะครับ ไว้ข้างนอกนะครับ ก็ไปพังอู่ครับ ไปพังอู่เดิมนะครับพวกอู่เก่าก็จะเอาเหล็กพวกนี้มาทำเป็นโรงรถที่เก็บสินค้าสต็อกสินค้านะครับ อยู่ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลัง B24 ถอดไว้ตั้งแต่ย้ายอู่มา พอดีอู่ช่างสีกำลังทำใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือระบบไฟก็ทำเป็นอู่สีมาตรฐานตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นโรงล้างรถนะครับ ตรงนี้ต่อมา ตรงนั้นข้างบนก็จะเป็นโรงจอดรถ6ล้อข้างล่างก็เดี๋ยวทำเป็นเพิงนะครับ ไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วก็รถที่จองแล้วก็จะไปอยู่ด้านหน้านะครับคันนี้ก่อน M7040 ปี 51 นะครับ รุ่นแรกนะครับ คันนี้เอาไป 460,000 บาท รวมเช็คเก็บงานทำสีสวยๆ ปี 2420 ครับ ตัวรถหางตัดหญ้าใหม่นะครับ คันนี้เอาไป 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท ตรงนี้ ผ่าตัดครับ ผ่าตัดใหญ่กัน ก็เป็น L3408 ครับนี่ถอดเครื่องแล้วรอส่งคว้านปีปอกใหม่นะครับ รถถ้ามันมีอายุการใช้งานนะครับมากนะครับ ถ้าปล่อยไปมันก็ นะครับ ถึงไม่หลวมไม่ไอก็อีกไม่นานครับ พวกแหวนพวกอะไรมันก็เสื่อมสภาพแล้วเราต้องถอดหรือเช็คทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในครับ พวก 34 แรง นะครับ ตัวนี้ก็จบไปในราคา 200,000 นะครับ จบในราคา 200,000 เช็คหรือทำใหม่ทั้งหมด ตัวนี้ 7040 ครับ FC อำเภอบ้านม่วง อันนี้ออกผ่านเงื่อนไขโรงงานน้ำตาลเนาะเป็นลูกค้าของโรงงานน้ำตาล ก็ รอนะครับจัดส่งนะครับ เช็คเก็บงานให้ นะครับ ตัวนี้ 34 เหมือนกันครับ ลูกค้าอำเภอกระนวน นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเช็คนะครับ เก็บงานทำสีใหม่ ตัวนี้ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ เช็คลูกปั๊มให้ใหม่ 47 SP ครับ ตัวนี้เดี๋ยวติดตั้งชุดใบดันใหม่นะครับ ติดตั้งชุดใบดันแล้วก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ 370,000นะครับ 370,000รวมเช็ครวมทำสีนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเคยเห็นก็เป็นรถยกของนะครับ เราถอดที่ยกออกแล้วนะครับ ไปใส่รถยกของเราแล้วที่เห็นอยู่นี่หันหลังอยู่ก็จะเป็น M9540 นะครับ ประมาณนี้นะครับ995 ก็ติดจองไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถรถเกี่ยวนะครับรถตักก็มีนะครับ L4018 นะครับรถตักราคาอยู่ 369,000 บาทนะครับ อยู่ด้านบน ใครสนใจรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ขอบคุณครับ